สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำหมวกต่อนะคะ วันนี้จะมาทำหมวกผ้า คล้ายๆบักเก็ต แต่ว่า จะมีแค่สองส่วน คือส่วนที่เป็น หัวหมวกแล้วก็ปีกหมวกแบบนี้นะคะ คล้ายๆอย่างนี้นะคะ แบบนี้เลยค่ะ แต่ตัวนี้นะลองเย็บดูนะคะ ว่ามันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ก็คือส่วนบนก็จะเป็นส่วน หัวหมวกเหมือนบักเก็ต ส่วนล่างก็คือจะเหมือนตัว ทิวลิปนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราต้องรู้นะคะว่ารอบศีรษะของเราเท่าไหร่ เพื่อเราจะเอามาสร้างส่วนบน ส่วนตรงนี้นะคะ ส่วนตรงนี้ของหัวหมวกนะคะ ก็คือ 58 สมมติว่าของเราได้ 58 นะคะ 58 เซนติเมตร ก็จะเอามาหารที่ 3.14 3.14 ตัวนี้คือจุด คือตายตัวนะคะ คือสูตรตายตัว นะคะ แล้วทีนี้เราก็จะได้ 18.47 18.47 ก็คือเส้นผ่าศูนย์กลางตรงนี้นะคะ เส้นผ่าศูนย์กลางตรงนี้ นะคะ ต่อไปก่อนที่เราจะสร้างวงกลม เราต้องรู้ รัศมีนะคะ เพื่อเราจะสร้างวงกลมก็คือ ตัวนี้นะคะ รัศมีตัวนี้ เราได้เส้นผ่าศูนย์กลางที่ 18.47 หาร 2 หาร 2 จะได้ 9.24 9.24 เอามาลบออกอีก เพราะว่าถ้าเราเอา ตัวนี้ หมวกมันจะใหญ่ไปนะคะ ใหญ่ไป เราจะเอาให้มันพอดีให้มัน slope ลงแบบนี้นะคะ ให้มันเป็น slope ลงแบบนี้ มันจะไม่ได้ ไม่ตรงนี้ใหญ่เกินไปนะคะ ลบออก 0.8 เราก็จะได้ 8.44 ก็คือตัวนี้นะคะ ตัวที่เราจะมาทำวง พอเราได้รัศมีที่ 8.44 เสร็จแล้วนะคะ เราก็กางวงเวียนออก กางวงเวียนแล้วก็ให้มันได้ที่ 8.44 เซนติเมตรนะคะ เมื่อเราได้ที่ 8.44 แล้ว เราก็มาสร้างวงกลมเลยค่ะ โดยใช้วงเวียนอย่างนี้นะคะ เราก็จะได้แล้วนะคะ ส่วนบนของหัวหมวกนะคะ ต่อไปเราจะมาทำปีกหมวกนะคะ ปีกหมวกก็คือตัวนี้ ตัวนี้นะคะ เรามาสร้างปีกหมวกกันเลยค่ะ พอเราได้ส่วนบนของหัวหมวกเสร็จแล้วนะคะ เราจะมาทำปีกหมวกตรงนี้ค่ะ ปีกหมวกทั้ง6ชิ้นรอบๆหมวกตรงนี้นะคะ เราจะมาหาวิธีว่าเราจะทำยังไงให้ได้ผ้าพอดีกับเส้นรอบวง คือข้างบนหมวกแบบนี้นะคะ เราจะมีวิธีหาโดย เอาเส้นรอบวงที่เราหาได้ก็คือ 53 เซนติเมตร ตัวนี้ 53 เซนติเมตร เราจะทำทั้งหมด 6 ชิ้นนะคะ แบบนี้ 6 ชิ้น เราก็เอามาหาร 6 หาร 6 ก็จะได้เท่ากับ 8.83 เซนติเมตร ก็คือความกว้างของปีกตัวนี้ ความกว้างของปีกตัวนี้จะเท่ากับ 8.83 เซนติเมตรนะคะ 8.83 เซนติเมตร เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะ เรามาลงกระดาษแพทเทิร์นกันจริงๆเลยค่ะ โดยใช้ตัวนี้นะคะ ที่หาคำนวณไว้แล้วดูประกอบกัน โดยนำกระดาษอีกชิ้นหนึ่งนะคะ มาตีเส้นลากยาวไปเลยค่ะ แล้วทีนี้ ความกว้างของหมวกตรงนี้นะคะ อยู่ที่ 8.83 เซนติเมตร เราก็วัดเลยค่ะ 8.83 จะได้ประมาณนี้นะคะ มันเล็กมาก แล้วก็ลากเส้นยาวเลยนะคะ แล้วเราก็หาส่วนครึ่งหนึ่ง ทำอย่างนี้เลยนะคะ ง่ายดี ส่วนครึ่งหนึ่ง แล้วก็ตีเส้นยาวเลยค่ะ เราก็จะได้ ตรงนี้คือความกว้างของปีกหมวกนะคะ แต่ละชิ้นจะเท่ากับ 8.83 เซนติเมตร วัดลงมา 0.5 เซนติเมตรนะคะ ขีดเส้นไว้ค่ะ ขีดเส้นไว้ ความสูงของปีกหมวกตรงนี้เราจะเอาเท่าไหร่เราขีดลงมาเลยค่ะก่อนจะตีบานนะคะ เราก็จะได้ความกว้างของปีกหมวกนะคะ 8.83 แล้วก็ วัดลงมาจากจุดกึ่งกลางนี้ 0.5 นะคะ 0.5 เซนติเมตรนะคะ แล้วทีนี้เราก็ใช้ไม้บรรทัดนกแก้วตี โค้งเลยนะคะ ตีโค้งแบบนี้นะคะ นี้ฝั่งนี้ก็เหมือนกันค่ะ โค้ง เราก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วทีนี้ความสูงของปีกหมวกก่อนที่เราจะตีบานนะคะความสูงของปีกหมวกก่อนที่เราจะตีบานนี้เราจะใช้กี่เซนติเมตรเราก็วัดตามใจชอบเราเลยค่ะ สมมุติว่า จะเอาอยู่ที่ 9 ครึ่งนะคะ 9 ครึ่ง 9.5 เซนติเมตรนะคะ เราก็ตี ออกไปเลยเราได้ส่วนของ ความกว้างของปีกหมวกแล้วนะคะก็คือ 8.13 แล้วเราก็วัดลงมา 0.5 0.5 นะคะ 0.5 แล้วเราก็ใช้ไม้บรรทัดนกแก้วนะคะ ทำส่วนโค้งตรงนี้นะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ส่วนความสูงของปีกหมวกก่อนจะตีบานก็คือตัวนี้นะคะเราใช้อยู่ที่ 9.5 เซนติเมตร 9.5 เซนติเมตรเราก็ขีดเส้น ไว้เลยนะคะ 9.5 เซนติเมตร ตรงนี้ก็คือ 9.5 เซนติเมตรทีนี้เราจะมาตีบานเราจะมาตีบานยังไงตรงนี้นะคะ ก็มีสูตรวิธีหาก็คือ เส้นรอบศีรษะของเราจริงๆนะ58 เซนติเมตร58 เซนติเมตร นะคะก็คือตรงนี้ที่เราจะสวมศีรษะลงไปให้มันพอดีนะคะ58 เซนติเมตรเราทำ6ชิ้นเราก็ต้องหาร6นะคะ หาร6เราก็จะได้ที่ 9.66 ตัวนี้นะคะ 9.66 เซนติเมตรแล้วทีนี้เราจะตีบานออกเท่าไหร่เราต้องมาเฉลี่ยข้างๆตัวนี้ออกนะคะก็โดยที่เอา 9.66 ที่เราหามาลบด้วย 8.83 ตัวนี้ก็จะได้เท่ากับ 0.83 0.83 เราจะมาเฉลี่ยออกทั้งสองข้างนี้นะคะว่าเราจะตีบานเท่าไหร่ก็คือ 0.41 นั่นเองก็คือเราต้องวัดออกมาอยู่ที่ 0.4 นะคะเกือบ 5 ตีไป เอาไปเลย 5 ปัดไปเลยนะคะ 0.5 เซนติเมตร 0.5 เซนติเมตร เราก็ลาก จากเส้นข้างบนนี้นะคะลงมา 0. ลงมาตรงที่เราวัดออกมา 0.5 เซนติเมตร ตรงนี้นะคะก็จะได้ความบานของปีกหมวกแล้วทีนี้นะคะ ต่อไป ความสูง ของตรงนี้น่ะเราจะใช้ที่เท่าไหร่ เราก็วัดลงมาเลยนะคะ ตรง ประมาณนี้นะคะเราจะวัดลงมาเราจะใช้อยู่ที่ สมมุติว่า เอาอยู่ที่เท่าไหร่ดี7 เซนติเมตรนะคะ7 เซนติเมตรเราก็วัดลงมาอยู่ที่7 เซนติเมตร แล้วก็ ตียาวเลยค่ะ บานออกเท่าไหร่ ต้องเท่ากันนะคะ สองข้าง เอาบานออกอีก สักประมาณ 3.5 เซนติเมตรนะคะ ฝั่งนี้ก็ต้อง 3.5 เซนติเมตรเหมือนกัน แล้วก็ตี มาเลยค่ะ ความ โค้งของปลายปีกหมวก เอาที่เท่าไหร่ 1.5 1.5 อันนี้แล้วแต่ความชอบนะคะ แล้วก็ขีดเส้น แล้วก็ใช้ไม้บรรทัดนกแก้ว เหมือนเดิมค่ะ เหมือนทำบักเก็ตเลยนะคะ โค้ง โค้งอย่างนี้นะคะ ก็จะได้ปีกหมวกแล้วส่วนตรงที่มันหักมุมอย่างนี้เราก็ใช้ไม้บรรทัด แต่งไม่ให้มันหักมุมนะคะให้มัน โค้ง เราทำไม่สวยเราก็ใช้ ไม้บรรทัดนกแก้วนะคะ ตีให้มันสวยงามไม่ให้มันเป็นจุดมันไม่ให้มันเป็นหักมุมนะคะ เราก็จะได้แล้วนะคะ ปีกหมวกที่เราจะทำหมวกกันนะคะ เราก็จะได้ แบบนี้นะคะ ทีนี้เราจะไปตัด ออกนะคะแล้วก็ เอาไปวางกับผ้าเพื่อจะทำเย็บเป็นหมวกอันนี้คือ ตัดผ้าทั้งหมด6ชิ้นนะคะ6ชิ้นค่ะ เราไปตัดกันเลยค่ะ เราก็จะได้แพทเทิร์นแล้วนะคะ2ชิ้นส่วนบนของหัวหมวกแล้วก็ ปีกหมวกกับตัวหมวกนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ต่อไปคลิปต่อไปเราจะมาเย็บ ลงผ้ากันนะคะ ว่าหมวกนี้จะเป็นรูปลักษณะแบบไหนนะคะขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ เราเอาแพทเทิร์นที่เราวาดจากคลิปที่แล้วนะคะมาลงผ้าเรียบร้อยแล้วนะคะลงผ้าอุปกรณ์ก็คือ ผ้าคอตตอนแล้วก็ผ้ากาววีลาเน่นะคะ เรารีดประกบกันเสร็จเราก็ตัดนะคะ หมวกหนึ่งใบจะมีทั้งด้านนอกด้านในนะคะ แต่ทั้งหมด ด้านนอก6ชิ้น ตัวหัวหมวก1ชิ้น แล้วก็หมวกอีกด้านหนึ่งก็เหมือนกันค่ะ2ด้าน ปีก6ชิ้นตัวหมวกตัวหัวหมวก1ชิ้นนะคะรวมทั้งหมด หมวกใบหนึ่งก็คือต้องตัดหัวหมวก2ชิ้นปีกหมวกทั้งหมด12ชิ้นนะคะ ต่อไปเราไปเย็บนะคะก็คือ เอาด้านถูกชนด้านถูกนะคะ ด้านถูกชนด้านถูกอย่างนี้ เย็บปีกก่อนนะคะ ทั้งหมด6ชิ้นนะคะเราไปเย็บกันเลยค่ะเมื่อเรานำปีกหมวกนะคะ3ชิ้น เย็บติดกันอย่างนี้นะคะ ฝั่งหนึ่ง3ชิ้นเย็บติดกันอีก ชิ้นหนึ่งนะคะเป็นสองชิ้นนะคะ เราก็ขีบ ตรงนี้ค่ะตรงส่วนโค้งนี้นะคะ ขีบ ทุกอันเลยค่ะทุกตะเข็บเลยแล้วเราก็นำ มาต่อกันนะคะ ให้ได้6ชิ้น มาต่อเย็บต่อกันให้ได้6ชิ้นแบบนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปเย็บกันเลยค่ะ เราก็จะได้ ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ เราขีบเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราก็เอาส่วนบนของหัวหมวกนะคะ มาเย็บ เข้ากับ ตัวหมวกก็ปีกหมวกนะคะ เดี๋ยวเราไปเย็บกันเลยค่ะ เราก็เสร็จด้านหนึ่งแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ พอเราเย็บต่อตัวหัวหมวกด้านบนเสร็จแล้ว เราก็ขีบรอบนะคะ ขีบรอบ หมวกอีกด้านหนึ่งก็ไปเย็บเหมือนกันค่ะ แล้วค่อยมาประกบกันนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวค่อยไปมาประกบกันนะคะ ไปเย็บอีกด้านหนึ่งก่อนค่ะ พอเราเย็บอีกด้านหนึ่งเสร็จแล้วนะคะ ทำเหมือนกันนะคะ เย็บติด แล้วก็เย็บ ส่วนบนของหมวกขีบให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็กลับด้านถูกออกมานะคะ กลับด้านถูกออกมา แล้วก็เอาอีกด้านหนึ่งมาประกบกัน ให้ตะเข็บชนตะเข็บนะคะ ด้านถูกชนด้านถูก เย็บโดยรอบนะคะ ทำแบบนี้นะคะ ตะเข็บชนตะเข็บแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็เย็บโดยรอบนะคะ เย็บรอบตัว ปีกหมวกเลยนะคะ เย็บให้สุดเลย นี่นะคะ ก็เหลือช่องกลับด้านไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปเย็บกันเลยค่ะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ เย็บเสร็จแล้วเราก็ได้แบบนี้นะคะ เราก็ขีบโดยรอบปีกหมวกนะคะ แล้วเราก็ กลับด้านจากช่องที่เราเว้นไว้นะคะ กลับด้านหมวกออกมาเลย เราก็ไล่ตะเข็บนะคะ ไล่ตะเข็บ ไล่ตะเข็บออกมา เราก็จัดรูปทรงจะเอาฝั่งไหนออกก็ได้นะคะ ใส่ได้ทั้งสองด้าน ถ้าเราจะเอาฝั่ง สีอะไรออกก็ได้ เราก็เลือกฝั่งที่เราเย็บสวยโชว์ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปจัด แล้วเราก็เย็บปิดรูนี้ที่ ปิดช่องนะคะ ที่เราเว้นไว้กับหมวกนะคะ ตัวหมวกนะคะ เดี๋ยวมาดูรูปสำเร็จนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ เราก็ไปเย็บประกอบเสร็จเรียบร้อยนะคะ ใครอยากให้เรียบร้อยสวยงามก็นำไปรีดอีกทีหนึ่งนะคะ หมวกเราก็จะได้แล้วนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ใส่ได้สองด้านนะคะ ถ้าใครไม่อยากให้ปีกหมวกบานตรงนี้ ให้เราปรับแพทตรงนี้นะคะ ความบานของหมวกให้เอาลงอีกนะคะ มันก็จะไม่บานขนาดนี้ค่ะ ความบานขึ้นอยู่กับเรานะคะ ว่าเราจะตีบานแค่ไหน นะคะ ขึ้นอยู่กับเราวาดแพทนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ หมวก ไม่รู้เขาเรียกทรงอะไรนะคะ เรียบร้อยนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ช่องด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ